สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งกับขุนแผนบ้านกลางนะครับ วันนี้ก็จะมาดูเรื่องเนื้อดินนะครับ ว่าของอยุธยากับของสุพรรณเนี่ย ใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ นะครับ มามาดูของอยุธยาก่อนนะครับ เนื้อดินนะฮะ เห็นไหมครับ เนื้อดินแท้ๆนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับ เห็นไหมฮะ คุณผู้ชม เห็นไหมครับ ที่จะมีเม็ดพวก เม็ดหินออก ดำๆออกเหมือนพลอยอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นะครับ บางทีเนี่ยนะฮะ บางทีเขาหล่อนะครับ บางทีอยู่ในช่วงเกิดความร้อนนะครับ เหมือนเอา เม็ดหินนะครับ ไปเผาไฟอย่างนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เพื่อนๆนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ มา มาดูบ้านกลางกันนะครับ นะครับ ตัวนี้บ้านกลางแท้ๆนะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ จะมาไล่ให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นเม็ดพวกนี้ไหมครับ เม็ดหินที่โดนแบบ เห็นไหมครับ ที่โดนไฟมาอย่างนี้นะครับ ออกสวยนะครับ เห็นไหมครับ คล้ายพลอยไหมฮะ คล้ายนะครับ บางทีจะมีส่วนอยู่ด้วยนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เกิดจาก ขอบของ กรอบพระนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ ถ้าอยู่ในวงการของเซียนนะก็ตีเก๊เลยนะครับ เพราะว่า สนิมขึ้นนะ สนิมเหล็กขึ้นอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ใช่นะครับ นะครับ สนิมเหล็กกินนะฮะ นี่เขาเขาเรียกกันว่าว่านดอกมะขามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เม็ดแดงๆเลยนะฮะ นะครับ ทีนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เห็นไหม สภาพนี้นะฮะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมของว่านต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ บางทีโดนความชื้นไปอย่างเงี้ยจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ จะได้อธิบายแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่า เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ด้านในนะฮะ เห็นไหมครับ ที่บางทีโดนน้ำไปอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ที่ตกสะเก็ดออกมาอย่างนี้ อยู่ด้านในนี้นะฮะ เห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ นะครับ ส่วนของ ของดินนะฮะจะคล้ายกับดิน ของบ้านกลางนะครับคุณผู้ชม นะครับถ้าแบบกุที่ ไอ้นี่นะครับ กุอยุธยาจริงๆนะครับคุณผู้ชมบางทีงั่งเนี่ยก็สร้างออกมาหลายกุเหมือนกันพอสมควรนะครับ ก็จะพุทธคุณก็จะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนะฮะ บางทีก็ตัวไหนแรงๆก็ รู้ได้ทันทีนะครับถ้าเป็นเซียนแบบจริงๆนะฮะบางทีนำเข้าบ้านนี้นะครับ คุณผู้ชม จะฝันถึงก่อนมาถึงก็มีนะก่อนส่งมาถึงหนึ่งวันหรือว่า บางที เขาก็จะมาก่อนอย่างนี้ก็มีนะครับ บางบางทีไปเจอในกลุ่มมาก็บางทีก็เจอปุ๊บอย่างเงี้ย ตัวนี้คือใช่ของบางทีก็มาเข้าฝันก็มีนะครับ ว่าเขาอยากมาอยู่กับเราอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมบางทีก็เลี้ยงด้วย เหล้าขาวบ้างเบียร์บ้างอย่างนี้นะครับก็เทใส่แก้ว บางทีก็มีพวก ไอ้นี่ด้วยนะครับกับคงกับข้าวอย่างนี้ก็เลี้ยงนะฮะ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เกิดขึ้นมานะครับคุณผู้ชม อธิบายในจุดนี้ส่วนนี้นะครับ จะเกิดจากการ หล่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับบางทีจะมีตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับเหมือนเป็นไข่นะฮะนะครับ นะครับเหมือนหล่อแบบ ที่เป็นรูแบบเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะฮะ รูไหนนะมีรูปะ ตัวนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวนะฮะ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะมีหลายตัวนะครับ เกิดขึ้นมาจากรูแบบนี้นะครับที่หล่อไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับตัวนี้เป็นพิมพ์ เสียนโล้นเหมือนกันนะครับกับต้นเมื่อกี้นะฮะนะฮะ เห็นไหมครับ คุณผู้ชม จะเกิดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ บางทีถ้าใช้ไปบางทีก็หลุดล่อนออกมา ที่จริงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะฮะบางทีใช้ไปนานๆก็จะมาอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้นำไปใช้บ้างนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับการหล่อสมัยโบราณจะ เป็นหลุมเป็นแอ่งอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ แต่อย่างเดียวนะฮะคือต้องหล่อบางนะครับคุณผู้ชม หล่อบางถือว่าใช้ได้นะครับเป็นของแท้นะครับ มามาดูในจุดของตัวนี้บ้างนะครับ นะครับของบ้านกลางนะครับเนื้อดิน อยุธยากับบ้านกลางนี้จะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะฮะเห็นไหมครับ เมื่อก่อนเล่นทางสายสายนี้อยู่นะครับ สายพระเหรียญพระอะไรต่างๆนะครับรู้สึกว่าเจ็บตัวไปเยอะเหมือนเหมือนกันนะครับ ในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่เก่งของในด้านของพิมพ์แล้วก็ อะไรบ้างนะครับทีนี้บล็อกคอมพิวเตอร์ก็ออกมานะครับเป็นเหรียญนะครับ นะครับ แต่เนื้อดินนี่เราก็พอดูออกนิดนึงนะครับตัวนี้ พระท่านได้เดินธุดงค์มานะก็เลยได้มาตัวนี้ หนึ่งตนนะครับถือว่าราคาไม่แพงนะครับตอนนั้นนะครับ นะครับ ท่านได้มาให้ผมมานะครับ นะครับ ตัวนี้บางทีก็ต้องเอาออกนะครับบางทีบางทีเราก็ต้อง ทำให้ออกนะครับ ความสวยนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้มีคนมาขอเช่าอยู่นะแต่ก็เปิดไปราคาก็ค่อนข้างที่สูงนะครับเปิดไปห้าแสนกว่านะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยสู้นะฮะเพราะว่า ยังไงฮะเพราะว่ามีองค์เดียวนะครับตัวนี้ขุนแผนบ้านกลางพิมพ์พายคู่นะครับตัดเดี่ยวนะครับ ว่าอีกครึ่งหนึ่งไม่มีนะที่จริงจะเป็นพายคู่ นะครับ เป็นพายคู่นะครับที่มาอย่างนี้อีกอีกองค์หนึ่งนะเห็นไหมครับมันจะมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็ได้อาจจะหักแบ่งกันนะฮะ <laughs> พุทธคุณดีนะครับขุนแผนบ้านกลางนะครับ นะครับ ทางด้านสายเมตตามหานิยมเหมือนกับงั่งเลยนะครับ นะครับ เหมือนสายเดียวกันนะครับ ใกล้เคียงกันแต่ว่าพระ ขุนแผนนี่จะแฝนสูงนะครับ พระ อของ งั่งนี่จะแฝนต่ำนะครับนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ในของเทพนะครับ นะครับ ที่แฝน บน เลยหน้าอกขึ้นไปนิดนึงนะครับ นะครับ แต่หาดูยากนะครับที่เนื้อเปิดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ถือว่าตัวนี้ก็ผ่านการใช้มาหลายท่านนะครับ ตัวนี้ อาจจะอยู่ใน ความชื้นแบบด้านหลังเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่พอพอดีก็อาจจะมีอมน้ำในสมัยก่อนอาจจะล่อนออกไปนะครับเห็นไหมครับ บางท่านก็ ดูอย่างนี้ไม่ต้องลงกล้องนะครับ แท้ตาเปล่านะครับคุณผู้ชม นะครับ นะครับใครที่ศึกษาขุนแผนกับ กับ งั่งนะครับ นะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหม ใกล้เคียงกันไหมครับ ใกล้เคียงนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม ดินเดินนี้เหมือนกันหมดนะครับคุณผู้ชม นะครับ ถ้า พระงั่งกับขุนแผนท่านดินแบบนี้นะครับแสดงว่าแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับ ของงั่งนี้เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลอมเยอะพอสมควรนะครับ แต่ต้องดูให้ดีนะฮะ ต้องหล่อบางนะครับ ครับ ชี้ตามจุดนะครับ ใครจะบอกว่าดู ดูผิวเป็นธรรมชาติ มันมันงั่งเดี๋ยวนี้มัน บางทีมีการพกพานะครับคุณผู้ชมจะให้เกิดคราบเขียวคราบอะไรเนี่ย นะครับคราบเขียวพวกนี้นะจะ ผมจะพูดให้ฟังนะครับนะครับคุณผู้ชม คราบเขียวนี่เกิดขึ้นมาจากอะไรนะฮะ แล้วก็ผิว ผิวของเนื้อที่ยังปิดอยู่นะครับ คราบเขียวนี่เกิดขึ้นมาจาก เวลาเรานำไปแฝนหรือว่าโดนน้ำแล้วไปโดนไปทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ นำไปแฝนแล้วมันโดนน้ำ คราบเขียวนี้จะเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับเราแฝนสร้อยสเตนเลสพวกนี้นะครับ บางทีคราบเขียวจะเกิดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมตัวนี้เขาเรียกว่าคราบผิวไฟนะครับ คราบผิวไฟที่ตอนหล่อนะครับที่มีความร้อนสูงเกิดคราบพวกนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าผิวเปิด ผิวเปิดที่ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยผิวเริ่มเปิดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผิวปิด ผิวปิดเขาเรียกผิวปิดตัวนี้ผิวเปิดนะครับ เราต้องแยกแยะให้ถูกนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ผิวเริ่มเปิด ในส่วนไหน ผิวปิดเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผิวเปิด ตัวนี้ผิวปิดนะครับนะครับ ตัวนี้ผิวเริ่มเปิดเพราะว่า เป็นจุดของนูนนะฮะที่โดนกับตัวของผู้ใช้นะครับ ก็เลยแบบนี้เขาเรียกผิวปิดนะครับที่เป็นหลุมลึกอยู่เหมือน ยังไม่ได้โดนเหงื่อโดนแบบว่าเสียดสีมากนะครับ นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ ตัวนี้ผิวค่อนข้างที่จะออกทองนะครับ นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ยังผิวปิดอยู่นะครับตัวนี้พี่เขาได้แบ่งปันมาให้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับตัวแท้ๆนะครับ ทีนี้ตัวแท้ๆก็ค่อนข้างที่จะหายากสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม นะครับ บางทีก็ตัวเก๊ก็เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับคุณผู้ชม มานั่งเล่นนะฮะ เวลาว่างๆนะครับวันนี้ว่างจริงนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ